ยาวละ ผมยาวเร็วมาก เนี่ยไอไอเนี้ยทำให้เราเหมือนดูเหมือนคนนอนน้อยและหน้ากระตุก ยาวเร็วไม่เร็วทุกคนดูเอา ดูจาก ผมหน้าม้าที่พี่ฟ้าเคยตัดอะเนี่ย ยาวมาถึงนี้ละ จริงๆยาวกว่านี้อีกมั้ง แต่ว่า มันตัดออกไป พี่ฟ้าใช้ยาสระผมอะไรซันซิลครับ ใช้จริงนะ ไอตัวทรีทเมนต์ที่เป็นซองอะแต่พี่ฟ้ามีแบบเป็นกระปุกด้วย ใช้ตลอด ผมแบบนิ่มเลยไม่ใช่ลองจับดิ จับดิ หอมแบบ สีส้มค่ะ พลังบวกในการทำงาน ทำไปเถอะทุกคน เอาจริงนะ สำหรับตัวพี่ฟ้าเองนะ มองว่า อาจจะด้วยความที่เราเคยอยู่แบบ อยู่แบบ มัธยัสถ์หรือลำบากมาก่อน พอเรามีเงินเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย เท่านี้ก็เพียงพอต่อการใช้ชีวิตของเราแล้วอะ เพราะที่ผ่านมาเราก็อยู่ได้ แต่ เรามานั่งคิดว่า ในยุคสมัยนี้เงินมันก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆ ใครที่มีงานทำอยู่นะ ทำไปเถอะทุกคน จริง ถ้าเราลองลองนึกภาพว่าเราออกจากงานนี้ไปแล้วเราจะไปทำอะไร คนที่รอมาแทนที่เราก็คงเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ชาเย็นครับ
ใจเย็นจ้ะ ตราบใดที่เรายังมีแรงตื่นมาทำงานทำไปก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำจนเรารู้สึกว่าเราเพียงพอต่ออนาคตของเราแล้ว เราจะหยุดก็ค่อยว่ากัน อย่างตัวพี่ฟ้าเองทุกวันนี้ที่เกาะโกยทำทุกอย่างก็เพื่อตัวเราเองด้วย และบางทีก็ไม่ได้คิดถึงแค่ว่า เพียงพอต่อเราคนเดียวไหม เพราะตอนนี้เราก็เป็นเสาหลักของครอบครัวไง แล้วก็ถ้ามีส่วนหนึ่งที่เราสามารถแบบ เอ้ย เอามาเฉลี่ยช่วยเหลือผู้อื่นได้ ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง เรามีเพียงพอที่จะให้ตัวเองให้ครอบครัว ช่วยเหลือคนบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ก็โอเค อืม แต่คงจะไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองทำงานหนักแบบนี้ตลอดไปนะทุกคน หมายถึงว่าตัวพี่ฟ้าเองก็มีช่วงที่จะเกษียณตัวเองช่วงที่เบรกเหมือนกัน อืม เพราะเราตัวเราเองไม่ได้เพิ่งจะมาทำงานหนักตอนที่เราประกวดมิสแกรนด์ เราทำงานหนักมาตั้งแต่หกขวบแล้วอะ คือร้องเพลงหาเงินช่วยแม่ขายของมีแบบทำงานมาตลอดอะ อืม พอมองย้อนกลับไปยังไม่มีช่วงไหนที่ตัวเองไม่เหนื่อยนะ ก็เหนื่อยมาตลอด แต่แค่เรื่องของเงินที่เราได้ โอเคหลังจากที่เรามาประกวดแล้วอะงานที่เข้ามาจำนวนเงินที่มันมันสูงกว่างานที่เราทำเท่านั้นเองอะไรเงี้ยโอกาสต่างๆ ซึ่งก็รู้สึกแบบ เก่งจังอะไรเงี้ย แต่ก็คุ้มค่าแล้วนะแบบที่เราที่เราทำไปทั้งหมดทั้งมวลอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งถ้าไม่มีทุกคนก็อาจจะไม่มีพี่ฟ้าในวันนี้ก็ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบเป็นเบื้องหลัง การ support ผู้หญิงคนนึง เนาะ เพราะฉะนั้นไม่ว่ารางวัลอะไรที่พี่ฟ้าได้จากการ จากการ ไปร่วมงานประกาศรับรางวัลต่างๆก็จะมีหนึ่งในนั้นจะมีองค์กรและมีปลาสวายที่อยู่ ในบุคคลที่พี่ฟ้าอยากขอบคุณเสมอ อืม ไม่รู้ว่าทุกคนแบบ จะเชื่อไหมนะแต่ทุกครั้งเวลาที่ซีนไหนที่พี่ฟ้าถ่ายภาพยนตร์แล้วมันยากหรือวันไหนที่เราทำงานแล้วเรารู้สึกเราไม่มี energy นะบางทีอะ อย่างตอนถ่ายวิมานหนามอะมันมีหลายครั้งมากมากที่ฟ้าคิดว่าแบบ เฮ้ยเรามาทำอะไรตรงนี้วะ มันเหนื่อยอะอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบไม่ไหวหรือเราคิดว่าตัวเองไปไม่ถึงเราก็จะชอบมันจะมีแทรกเข้ามาบ้างในหัวอะไรเงี้ยก็จะคิดว่าแบบ ทำให้เต็มที่ยังมีคนรอดูอยู่เนี่ยจะชอบคิดว่าแบบ ถ้า พวกเขาได้ดูเขาคงภูมิใจมากๆเราก็จะชอบคิดแบบเนี้ยแล้วมันก็ทำให้เราแบบ เอาวะอย่างเงี้ย จริงๆ อืม ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ไปนานๆแล้วกันนะคะ เพราะถ้าไม่มีกำลังใจจากตัวเองไม่มีกำลังใจจากครอบครัวไม่มีกำลังใจจากทุกคน ก็คงไม่มี เขาเรียกว่าแรงผลักดันที่ทำให้เราแบบอยากผลิตผลงานดีๆออกมาในทุกๆอย่างที่ทำ อืม เหมือนเรื่องวิมานหนามหรือหลายๆเรื่องที่เราเล่นไปแต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดสำหรับพี่ฟ้าตั้งแต่เราเล่นมาในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนี้ก็คือวิมานหนาม ที่ทำให้หลายๆคนรู้จักหมู รู้จักอิงฟ้า แล้วก็เปิดใจ สำหรับผลงานด้านการแสดงให้พี่ฟ้าอย่างเงี้ยก็คือจะมีวิมานหนามกับบางกอกคณิกา ส่วนเรื่องอื่นๆเราก็ทำเต็มที่เหมือนกันแต่อาจจะแบบมันอาจจะมีประสบความสำเร็จที่แมสในวงของพวกเราในวงกว้างบ้างหรืออะไรบ้างแต่ตัวพี่ฟ้าเองอ่ะก็รู้สึกภูมิใจในตัวละครทุกๆตัว แต่เรื่องที่ทำให้เราได้รับรางวัลเยอะมากๆก็ต้องขอบคุณ หมูอีกหนึ่งตัวที่ทำให้หลายๆคนโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในวงการแบบยอมรับผลงานด้านการแสดงของเรา บางรางวัลก็ได้จากการโหวตบ้างบางรางวัลก็ได้จากการเลือกมาแล้วจากผู้ใหญ่อย่างเงี้ยซึ่งเวลาเจอพี่ฟ้าเวลาไปออกงานไปเจออย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่า พี่ได้ดูแล้วนะแบบชอบมากเล่นได้ลึกมากเล่นได้แบบอะไรอย่างเงี้ยมันภูมิใจมากแล้วมันก็รู้สึกหายเหนื่อย จริงๆมันแบบโหคนอื่นอะทุกคนคิดภาพว่าเขาเล่นอยู่ในวงการกันมานานอันนี้คือคำที่แบบผู้ใหญ่บอกพี่ฟ้านะคนอื่นอยู่ในวงการมานานเขาเล่นเป็นแบบสิบสิบเรื่อง บางคนแทบจะยังไม่เคยได้รางวัลเลยอย่างเงี้ยแต่แบบพี่ฟ้าเองมาเรื่องนึงเราสามารถกวาดรางวัลไปได้เยอะขนาดนี้คือถือว่าเก่งมากๆเราก็ รู้สึกแบบ ถ้าแฟนคลับเราได้ยินเขาจะดีใจเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยอืม ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ ที่ดี เล็บยาวใช่ก็อย่างที่บอกอะทุกคนอุ๊ยพามพาม thank you for gift นะคะ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้คือทั้งผมและเล็บคือยาวมากยาวเร็วมาก นี่ขนาดสาขา หลักนะสาขาย่อยจะขนาดไหนล้อเล่น หมายถึงรักแร้ อู้ ขอบคุณสำหรับสิงโตนะคะพี่พาร์ทหนูว่าวันนี้ไม่ได้เข้ามาดูซะแล้วขอบคุณค่ะ น่ารักมากขอบคุณนะคะ อืม พี่ฟ้าอ่านทันไหมพูดตรงๆว่าไม่ทัน
ไป
พูดตรงว่าดีเจ้าพูดตรงๆว่าไม่ทัน สั่งข้าวไปยังอ่ะ
สั่งแล้ว
โอเค
ลงไปกินก่อน
มาแล้วเหรอ
หมูมาแล้วสั่งข้าวไข่เจียวอยู่ไหนนะ
อ้าว
นี่ไงซาลาหมู
เอาแล้วข้าวอ่ะ
แล้วเขาไม่ให้เอาเข้ามากินในนี้เหรอ
ข้าวข้าวเขาขอน้ำน้ำน้ำมา
แต่ละข้าวมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วเหมือนจะมาแล้วข้างหน้า
โอเคเดี๋ยวออกไปกิน
น้องออกแบบว่า
โอเคทุกคนค่ะข้าวมาแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าจะออกไปกินข้าวแล้วก็จะเริ่มถ่ายกันแล้ว อู้ย คือคอมเมนต์เยอะมากโดยเฉพาะ inter fan นะ thank you จริงๆ Inter fans be care เออไม่ใช่ be careful สิเอ่อ take care of yourself นะ Have a good day. I love you so much. When you tired, when you sad นะ think about me นะ Thank you. When you sad, when you tired, when you have a bad day, think about me. Okay? My smile. When I smile.
พี่ฟ้ามาแล้วทำไมยังไม่มา
Can you speak Indonesia? Indonesia มีอะไรปะคำว่าอินโดนีเซียอินโดนีเซีย
ข้าวยัวมาแล้ว
ฮะ
ข้าวฟ้ามาแล้ว
Love you too.
ใช่ป่ะพวกสุกี้อะคนนั้นมา
ใช่
เออมาแล้ว
พี่ท็อปมายัง มากันแล้วเหรอเนาะ
น่าจะมาแล้ว
เอ้ยกินข้าวก่อน
สวัสดี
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 โหเล่นใหญ่มาก ให้ดูคร่าวๆ
เอายังไง
โหออร่าเกิน
เอาสัก เอฟ เก้า ก็ได้เลย
อ้าว เห็นพี่ซันไหมจ๊ะ
พี่ซันน่าจะไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อโอเค
เพราะว่าพี่ซันหายไปเลยพี่ฟ้าให้สั่งข้าวไหม
สั่งจ้ะ นี่แหละ อันนี้แหละ จะให้ดูอาหารยามเช้าก่อนนะคะ ไลฟ์บอกก่อนเผื่อเผื่อเรานินทาใคร <laughs> มียำมาม่าเนาะ เพิ่มโซเดียม สุกี้ แล้วบอกให้ออกมากินข้าวให้ออกมานั่งคนเดียวเหงาๆขอแป๊บนึงนะทุกคนขออนุญาตแกะกับข้าวกับข้าวก่อน อยากให้ลงยังทุกคน อยากให้ลงยัง เหงาเหมือนกันนะ
ถ้างั้นอ่ะกำหนด กำหนดให้เขาหน่อยได้ไหม
เดินหาน้ำไม่เจอบอกวางทิ้งไว้
แต่ว่าก็ไม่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 ก็คือไลฟ์ให้เขาไปเลยแต่กำหนดให้เขาว่าต้องทำกี่ชุด
อืม กำไรสวย ไม่ได้ใส่นะ กำไรใครอะ อร่อยค่ะ ต้องกินอะไรแบบมีความแซ่บๆนิดนึง กินสามอย่างอ่ะ <laughs> มีข้าวด้วย มาละสั่นมาละ ชาน่าจะนอนอยู่ในห้องแต่งตัวนะคะ ข้าวน้องยังไม่ได้มั้ง
มันตกแรงอยู่นะ
ใช่ป่ะแม่ ได้แล้ว กินเล่นก่อนมานะ
ไม่กินกินเลย
น่ากินป้าพะแนงแกงไก่เวอร์
อะไรเหรอ
กินแล้วเดี๋ยวไลฟ์อยู่จ้ะ เดี๋ยวจะลงละ กินเสร็จ เมื่อกี้จะลงแฟนคลับบอกไม่
สองชุดเลย
อืม ทั้งหมดสองร้อยหกสิบลุค
Eat together
ก็เอาให้ผมบางไปเลยอ่ะ
ที่รัก Eat together
ไม่ใช่ของมันหรอ กินไปเลย
ไม่กินหรอ
กินกินเลยเดี๋ยวค่อยกิน
อุ้ยพี่ฟ้าเขาไม่ได้ใส่เห็ดนะพี่ฟ้าไม่บอกเขาว่า
อืม
เขาไม่ได้ใส่เห็ด
ขนาดเราสั่งไปตั้งแต่ตอนแปดโมงเจ็ดโมงครึ่ง
ใช่
สั่งไปตอนแปดโมง เพิ่งได้ตอนเนี้ย
คนเยอะ ประตูเต็ม
เราของไอชาเพิ่งสั่งอ่ะจะได้กินตอนไหน
เอาอะไรเซเว่นไหมเอาอะไรเซเว่นปะ
เอา
จะสั่ง
น้ำแข็งกับมะพร้าวได้ไหมพี่ท็อป
เอาอะไรนะ
น้ำแข็งกับมะพร้าว
วิสุกี้น่ากินเนาะ แต่เราไม่กินสุกี้ ปวดหัวมากเลย
อืม
มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
อะไร
ไลฟ์
สุกี้อร่อยไหม ควรสั่งปะ
ควรสั่งอย่างยิ่ง
มื้อเที่ยง
พริกแกงเนื้ออร่อยมาก
เอาอะไรเอาอะไรเซเว่น
อืม
พี่ซันเปรี้ยวมาก
มันต้องเปรี้ยวนิดนึง
มันไม่มี
เพราะหวานมันต้องตัดด้วยเปรี้ยว
อ่ะ
อืม
เอาอะไรเซเว่น
ไม่อยากกินอะไรแซ่บ
ใช่เออกินรสจัดมาก
เซเว่นเหรอ
อืม
ๆเออ
มีอะไรอ่ะ
อืม
มีอะไร
โอ้โห มีหลายอย่างอยู่ จะไม่มีอะไรหรอ
ยากอ่ะ คือไม่ได้จำมาเหมือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
นะ
ครับ
ครับ
ครับ กินข้าวสั่งข้าวยัง
เอารถ
รีบสั่งนะเพราะว่าที่นี่นานหน่อย เอามาหลายสตูเนาะ
เสื้อปลาไม่เปรี้ยว
ไม่เชื่อ
ลองชิม ไม่เปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยว
Can you speak French? Bonjour.
ไม่เปรี้ยว
อย่าเพิ่งลง
มะนาว
เปรี้ยวยัง
โอเคนั่งดูพี่ฟ้ากินกันไปนะ
มันไม่ใช่มะนาว ไม่อร่อยพี่ชาย
อืม
พี่ชายปรุงอร่อยอ่ะ
เผื่อใครดูแล้วจะแบบ หิวข้าวอยากไปกินข้าว
อืม
มันเปรี้ยวแต่มันไม่ได้เปรี้ยวแบบมะนาว
สรุปไม่เอาอะไรเหรอ
ใช่
พี่ซันเอาอะไร
อืม
มะพร้าวกับน้ำแข็งพี่
ไม่เอาก็แล้ว
พี่ซันเอาอะไร ไหม
ไม่เอา
เซเว่นน้ำเนิม
ขอชิมของพี่ฟ้าเดี๋ยวปะ
ได้ชิมเลยกินเลยอ่ะ
เลิศปะ
อืมวันนี้ติดหวานนะ
ผัดอะไรอ่ะ
แต่สุกี้อร่อยเหมือนเดิม
สุกี้เนื้อกรอบ อยากกินของทอดเนาะ
มะม่วงมะม่วงมาไหม
ยี่สิบสี่เจอกันที่โคราชอ๋อใช่มีโคราชด้วยเจอกันค่ะ
พี่ท็อปอันเนี้ยใกล้กาแฟนานา
อืม
อันเนี้ยใกล้กาแฟนานา
เจอกันครับ
ได้เลยนะ
เอออยากได้กาแฟ
กาแฟนานาใกล้อันนี้
เออไปแก๊ปเหรอ
ใช่
ครับ
อืม
เอา ไง
Can you speak Thai?
หวาน
อยากกินข้าวเหนียว
นิดนิดน้อยน้อยๆค่ะ I can speak Thai.
สวิสวิสเน็กเน็ก
Sweet.
สเน็กสเน็กฟิตฟิตค่ะ
Snake snake fish fish ค่ะ พูดไทยไม่ค่อยได้ English ไม่ได้เลย เธอเรียกน้องมาดิ
อะไรนะ
เรียกชามาดิ
มันสั่งเขาอะไรเนี่ย
ยังไงมันกินนี้ก็ได้เนี่ย กินรองท้องมากันกว่าจะได้เธอนานมากนะ บอกก่อน
เธอมาก่อนเราเยอะมากนานมาก
สั่งมาตั้งหลายอย่าง มาลองท้องก่อนก็ได้ พี่ปอฝากเอาน้ำในห้องมาด้วยได้ไหมจ๊ะ น้ำเปล่า น้ำแข็งน้ำเปล่า
ชูสซี
จริงๆข้าวไข่เจียวคือเอามาส่งเลยก็ได้มั้งนะไข่มันแป๊บเดียว
อืม เจียวได้เลย แม่เขาไม่รัดคิว เขาทำตามบินที่ปัก
แต่ก็จริง มันก็ต้องตามคิวเขาอะเนาะ
ใช่
มันหลายสตูอะ
แล้วทำไมไปรับที่ร้าน
หืม
มีให้ไปรับที่ร้าน
ไม่มันสั่งได้
อิ่มละ หิวแต่น้ำ ลุคแรกแต่งเป็นยังไง เบาๆวะหรือว่า
ไม่รู้เลย
มีแค่สองลุคพี่ท็อป
เบา
สดใส ทันสมัยร่าเริง
เริ่มร้อนละ กินอะไรคะ กินซุกี้ค่ะ กินข้าว กินยำ อืมไม่เห็นคนดู จะหมื่นสองละ
ข้าวพะแนงเลิศสุดเลยอ่ะชอบอ่ะ
เอาไหม
คนที่เธอคิดถึงจะมาแล้ว
ใคร
พี่แวน
ฝากเปิดให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ ใกล้แล้วนะใกล้จะได้ไปละ
ห้องน้ำไม่น่าจะอยู่ในสตูเนาะ
เมื่อวานสรุปยอดเท่าไหร่ แสนกว่าบาทอะทุกคน มันมีแค่นั้นอะของอะ เพิ่งรู้ว่าให้ขายตั้งนาน สีชมพูไม่มีอยู่ในตะกร้า <laughs> งง เชิดไม่สน เพราะของน้อย
ฟิลมานั่งเล่น
กาแฟเราอาจจะได้แล้วหรือเปล่า
ฟิลคิดถึง
อะไรนะพี่
ข้างล่างเหรอ
น้องไม่ทานเหรอคะ
เดี๋ยวเขาเอาขึ้นมา
อืม
อ๋อเหรอ
เก็บห้องไว้เวลาแมว
ทานแต่ว่ายังไม่ได้
สอง เอ แอล จ้ะ
อยากกินมัทฉะ ร้านไหนอร่อย
อยากกินอะไรอร่อยไหม
เคียร์มัทฉะ
อยากกินอะไรอร่อยอร่อยไหม
อะไร มันบูด
มันแก่มันแงด
แง่
มันแงดเลยเหรอวะ
อืม
อิ่มแล้ว
อืม
อะไรเอออร่อยจริงแหละชื่อนั่นแหละ เห็นเหมือนกันใช่ไหม
ไปจุด
เห็น
อย่าเพิ่งลงนะคะ กินเยอะๆได้ได้เท่านี้แหละค่ะเยอะสุดแล้วอะวันนี้
พี่ทอฟฟี่หนูไม่โอเคกับทัพเทนนะ
ทำไม
แต่กินหลายอย่างอยู่นะเมื่อกี้
ไม่เห็นพี่ทันเลย มองหน้าก็รู้กันเลยอ่ะ
ทัพเทลชอบเล่าพื้นอะ
พูดพื้นเหรอ
ชาลอตไปไหน ไปตุรกีค่ะไปซื้อช็อกโกแลต ไปดูไบด้วย ซื้อช็อกโกแลตดูไบ ถามอยู่นั่น
แก่ปะกีวี
ตามยุคตามวัย
พี่ท็อปจะสั่งกาแฟไหมสรุป เธอจะสั่งกาแฟปะ ฝากคาปูหวานน้อย ข้างล่างเออข้างนอก ข้างล่างเขาติดติดจะหวานหน่อย ไม่ไปนั่งในอะคะข้างในมะ บุคลากรเยอะเนาะ สั่งข้าวยังพี่ปอน
ยังเลยพี่ฟ้า
นานนะบอกเลย
ใช่ อันนี้ก็นาน
สองสองชั่วโมงอะน้อง
ก็ต้องเริ่มแล้วปะ
ได้
ครึ่งชั่วโมงก็ต้องถ่ายแล้วเนี่ย
เอาสิ แต่เราไม่ต้องแต่งเยอะก็ได้เราสวยอยู่แล้วอะ
จริงพี่ฟ้า
อุ้ยเยอะเลยงั้นนะ
<laughs> เยอะเลยไงหรือโครง
ส่งอะไรพี่ฟ้า ส่งอะไรกินอะไร
เขามีเลฟมะ
ไม่รู้อะ
ถามเลฟเขามะ
เลยไม่มีพี่ฟ้ามีแต่ชุดกับมูโทนอ่ะ
เอาเหรอแล้วแล้วพี่ปอนจะไปลุกยังไงลุกแรกจะได้ไปแบบเรื่องราวเดียวกัน
ใช่ พี่ฟ้าอยากไปไหน
เอาน้อยก่อนไหม
เอาน้อยก็
น้อยแล้วก็จะได้ไปมากเนาะ feel น่ารักน่ารักก่อนละกัน
ใช่
เนี่ย น้อง เขาถามว่าหนูไปไหนพี่บอกว่าไปดูไบไม่ใช่ช็อกโกแลต โอเค everybody ลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนเจอกันนะคะ